ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้อยู่หลังพวงมาลัย All New Toyota Camry ครับ รถ D segment ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ณ วันที่เราถ่ายทำคลิปนี้นะครับ แน่นอนราคาหลายท่านก็คงจะเห็นละนะครับ ซึ่งณวันนี้ Toyota ใช้คำว่าเปิดราคาพิเศษให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับ ราคาถ้าเกิดเราอิงนะครับ ราคาปกติก็ต้องยอมรับว่าเป็นราคาที่เท่าๆกับตัว Generation ที่แล้วเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้เราคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ feature option ละ เพราะว่าเราพาทุกท่านไปชมกันแล้ว คลิปนี้จะเน้นในเรื่องของการลองขับ แล้วก็ข้อมูลเชิงเทคนิคที่ลึกขึ้นนะครับ ทวนกันก่อน ตัวนี้ เครื่องยนต์ยังคงเป็น เอ ยี่สิบห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส นะครับ ซึ่งเป็นเบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเอาเบนซินเพียวๆเนี่ยพละกำลังของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ฟิวชั่นกันแล้ว พละกำลังเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสิบเอ็ด เป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และแบตเตอรี่ เปลี่ยนชนิดจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เป็นลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูล จากทางทีมเทคนิคของ Toyota นะครับ เป็นแบบ Official เลย วันนี้เราลองขับกันในเส้นทางภูเก็ต พังงา กระบี่ นะครับ สิ่งที่ สัมผัสแรกนะครับ หลังจากที่ ได้ลองขับนะครับ ออกจากจุดสตาร์ท แล้วก็ไปสิ้นสุดไม้แรกนะครับ ที่ร้านอาหารที่พังงา เป็นอย่างไรล่ะ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ไฮบริดตัวนี้ใช้คำว่า smooth ขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจน แม้ว่า ตัวเครื่องยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่รู้สึกได้คือ มอเตอร์ไฟฟ้ามีการทำงานที่ smooth ขึ้นชัดเจน ลักษณะของ ตัวไฮบริดตัวนี้เนี่ย ถ้าเอา key point จริงๆนะ ไฮบริดตัวนี้ต้องการเน้นเรื่องของการทำงานของไฟฟ้ามากขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่ขับรถ Toyota Hybrid อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ดีว่าระบบไฮบริดของ Toyota นั้นเป็นลักษณะ Parallel ก็คือ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน นะครับ บทบาทใช้คำว่าเป็นพระเอกคู่เลยก็ว่าได้ อาจจะมีบางช่วงที่เครื่องยนต์ทำงาน บางช่วงมอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน แต่ว่าก็จะใช้คำว่าฉายเดี่ยวสั้นๆ แล้วก็เป็นพระเอกคู่ มาในรอบนี้มีบางช่วงที่ใช้คำว่า ระยะเวลาของการฉายเดี่ยวเพิ่มมากขึ้น อ่าสังเกตได้ชัดเจนอย่างเช่น ช่วงที่เราเลี้ยงเลี้ยงคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์ดับ แล้วก็ไฟฟ้าก็ทำงาน แต่บางช่วงก็ทำงานพร้อมกัน สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า ความรู้สึกเป็นอย่างไร ถ้าในมุมผมรู้สึกว่ามันไหลและไปได้เร็วขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากว่าตัวมอเตอร์เองเขามีการปรับในส่วนของตัวสนามแม่เหล็ก จากเดิมที่มี สาม คราวนี้เขาปรับมาเป็น หก นะครับทำให้การกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตัวมอเตอร์ถูกออกแบบมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะสามารถทั้งการกำเนิดไฟ ปั่นไฟ ชาร์จไฟได้เร็วและดีขึ้น ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า Dynamic Force เนี่ยใช้คำว่าทำงานได้ลื่นขึ้น และตอบสนองได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่สามารถเล่นโหมดบวกลบได้ หก จังหวะ ตัวนี้ตัวเกียร์เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ก็ในแง่ของการ response รู้สึกว่าลื่นไหลขึ้นนะครับ ถ้าเราจะลองดูในเรื่องของโหมดบวกลบเป็นอย่างไรล่ะ อันเนี้ยผมอยู่โหมด ห้า ใช่ไหมอ่ะลอง สี่ ห้า โห แล้วผมใส่ paddle shift ไป หก ละ เฮ้ย ต่อเนียนขึ้นนะ โอ้ ตัวเกียร์นี่ต่อเนียนขึ้นนะครับ ทำได้ smooth ขึ้น เวลาวิ่งช้าๆเนี่ยรู้สึกได้ว่ารถมันมีความ smooth กว่าตัวเดิมนะครับ ใช้คำว่า smooth กว่าตัวเดิมชัดเจน แม้ว่ารายละเอียดในเชิงถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ของตัวเนี้ยมีความคล้ายคลึงกับรุ่นเดิม แต่ก็มีการปรับจูน บางชิ้นส่วนมีการอัปเกรด บางชิ้นส่วนทำใหม่ก็มีผลลัพธ์ออกมาก็ใช้คำว่าในเรื่องอัตราเร่งก็หายห่วงนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดตัวนี้ค่อนข้างที่จะไปในทางแรงและ smooth ขึ้นชัดเจน
สาม สอง หนึ่ง ไป เจ็ดสิบ ร้อยละ โหมดสปอร์ต ศูนย์ถึงร้อย สาม สอง หนึ่ง
ถ้ามองในเชิงของการ develop รถรอบนี้ สิ่งที่ทีม Toyota โดยเฉพาะทีมวิศวกรเนี่ยเขามุ่งเน้นคือเขาพยายามดัน สองสิ่งก็คือเรื่องของ handling ก็คือการขับขี่นั่นแหละ กับการโดยสารให้อยู่ในระดับที่ balance มากขึ้น รุ่นเดิมเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่าการขับขี่เนี่ยดีมากๆ คือผมใช้คำว่า ประทับใจ แต่ในเรื่องของการโดยสารอาจจะยังมีบ่นอยู่ นะครับ ในรอบนี้เขาปรับมาให้ balance กันมากขึ้น โตโยต้าทำมาโอเคขึ้นนะ ถ้าในเรื่องของพละกำลัง ถ้าในเรื่องของการ response ต่างๆ ความ smooth มีมากขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ชัดเจน อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนมาใช้เป็นลิเธียมไอออน อันเนี้ย น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัว Toyota เองก็ใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาตลอด มาในวันนี้เขาใช้ลิเธียมไอออนละ ซึ่งเป็นลิเธียมไอออนของ Panasonic การเก็บประจุไฟแน่นอนว่าลิเธียมไอออนก็มีคุณสมบัติที่ดีนะ ทั้งการเก็บประจุไฟทั้งในแง่ของการระบายความร้อนที่ทำได้ดี ซึ่งตัวแบตเตอรี่ทาง Toyota เขาก็ออกแบบนะครับให้ ลดการสะสมความร้อนและสามารถลดในเรื่องของความร้อนได้ เจ็ด ระดับ อ่า โดยที่จะมีตัว อี ซี ยู คุมตัวแบตอยู่ แล้วก็ระบบไฮบริดด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราขับทางไกลนานๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็อาจจะเกิดในเรื่องของความร้อนสะสม แต่สิ่งที่ Toyota ทำคือพยายามทำให้แบตเนี่ยมีอุณหภูมิที่ไม่สูงจนเกินไป ซึ่งมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการบ้วนกำลังออกมานั่นเอง นะครับ ในเรื่องของ ev Mode เนี่ยถ้าเราจะชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และลองวิ่งกันเนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสยืมเดี่ยว เดี๋ยวจะลองกันดูว่าวิ่งได้เท่าไหร่ แต่เชื่อว่า อาจจะไม่ได้หนีกันมาก ถ้าเป็นในบรรดารถไฮบริดที่มีแบตขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ โดยทั่วไป หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆสัก ห้า กิโลเมตร ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสว่าถ้าเกิดเราลอง reset ศูนย์ดูแล้วเราเราลองนับดูว่าเออวิ่ง ev Mode นั้นเป็นอย่างไร เท่าที่เราขับมาแล้วสิ่งที่สัมผัสได้โดยรวมนะ ในเรื่องของพละกำลังผมใช้คำว่าโอ้ แรงดี ไว้ใจได้ ถ้าเทียบกับ Honda Accord อี เอช อี วี ที่เป็น ขุมพลังไฮบริด แต่เป็น สองจุดศูนย์ นะ เป็นอย่างไรผมว่า ลักษณะมีความคล้ายคลึงกัน แต่สิ่งที่ต่างกันผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของ การบ้วนกำลังที่ตัวนี้จะ smooth รู้สึกได้ว่ามันลื่นกว่านะครับ ในขณะที่ Honda ถามว่าลื่นไหมจริงๆมันก็ลื่นนะ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เขาจะเน้นเครื่อง ซึ่ง Honda เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคือพระเอกฉายเดี่ยว พระเอกฉายคู่มีน้อยมากนะครับ บางช่วงก็ใช้คำว่าเครื่องทำงานเดี่ยว บางช่วงก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเดี่ยว มีแค่ฉายคู่ที่ใช้คำว่ามาสั้นๆ ถามว่าในเรื่องของพละกำลังโดยส่วนตัวนะ ผมว่าสูสี แต่ถ้ามองในเชิงว่าสมมุติถ้าเอา ความลื่น ผมว่าตัวเนี้ย Camry ตัวเนี้ยสู้ได้แล้วจริงๆ ในเรื่องของความลื่นไหลในเรื่องของการถ่ายทอดกำลังทำได้ดีขึ้นจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยนะ ไหนๆเราจอดติดไฟแดงอยู่เดี๋ยวเราจะลองค่อยๆออกตัวนะครับ ผมแตะคันเร่งเบาๆนะ รู้สึกว่าจังหวะที่ไฟฟ้าทำงาน นุ่มนวลมาก นุ่มนวลมากจริงๆนะ แต่ว่าในเรื่องของว่าถ้าเกิดคุณจะทำให้มันวิ่งไฟฟ้ายาวๆเนี่ย อันนี้อยู่ที่การใช้คันเร่งละ ซึ่งมันมีผลมากๆนะครับ ถ้าคุณใช้คันเร่งบางๆก็อาจจะมีผลบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ในคันเร่งหนักๆยังไงก็เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติอยู่ละ พูดถึงเรื่อง handling กันบ้างนะครับ เรื่องของการขับขี่ ซึ่งจุดนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะสงสัย แล้วก็อยากจะรู้ว่าแตกต่างจาก เอ ซี วี เจ็ดสิบ ที่ใช้ ที เอ็น จี เอ ตัวแรกอย่างไร จริงๆแล้วถ้าเราจะพูดแบบเข้าใจง่ายที่สุด มันคือการเอาของเดิมอัปเกรดให้มันดีขึ้น โครงสร้างนะครับ ตัวระบบกันสะเทือน เบรก ปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า ที เอ็น จี เอ ในรุ่นก่อนหน้านี้ก็ทำไว้ค่อนข้างดี แต่จะมีบางจุดที่รู้สึกว่าไม่ smooth เว้ย ยังทำได้อีก รอบนี้เขาก็พยายามปรับแก้นะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็คือเรื่องของช่วงล่าง คือช่วงล่างเนี่ยในรอบนี้เนี่ยเขามีการปรับในเรื่องของสปริง เรื่องของโช้คนะครับ ซึ่งตัวสปริงเนี่ยเขาเป็นลักษณะ ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Pitch Coil Spring ส่วนด้านหลังเป็น Progressive Coil Spring นั่นเอง เทคนิคฝ่ายเทคนิคของ Toyota เขาเล่าแบบนี้ครับว่าในเรื่องของการซับผิวถนนเนี่ยคันนี้มีการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น และอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของโช้คอัพที่มีการใช้ลักษณะคล้ายๆ ผมใช้คำว่าคล้ายๆดีกว่า สวิงวาล์วก็คือมันจะมีตัววาล์วปรับน้ำมันแบบสอง pot นะครับ คือตัวโช้คตัวนี้มันเป็น twin tube ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราวิ่งช้าๆ โอเคมันอาจจะมีความตึบๆ ยังไม่นุ่มเท่าไหร่ แต่พอวิ่งผ่านถนนเจอผิวดาวอังคารมีการอะไรก็ตามที่มันเจอลักษณะที่มันกระแทกบ่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มปรับเรื่องของแรงหนืดละการยุบตัวมันจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น ว่าง่ายๆ ตัวโช้คมันจะมีการปรับความนุ่มนะครับตามสภาพถนน ซึ่งแน่นอนครับว่าพอเวลาเราขับทางไกลเนี่ยสิ่งที่จะรู้สึกได้คือความสบาย ถามว่าคันนี้พอเราขับจริงๆแล้วเป็นอย่างไรก็ตามนั้นเลยครับ ช่วงแรกๆก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันตึ๊บๆตึงๆ แต่พอวิ่งไปสักพักหนึ่งเฮ้ยนุ่มและนิ่งด้วย นี่น่าจะเป็นจุดที่มีการปรับเปลี่ยนจาก เอ ซี วี เจ็ดสิบ ชัดเจนที่สุดนะครับ รุ่นเดิมเนี่ยหลังจะมีความติดตึงหน่อยนะครับ ซึ่งคนที่นั่งหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่าเออไม่ไหวไม่สบายเท่าไหร่ แต่พอมารุ่นนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเออนั่งสบายขึ้นชัดเจน ผมเองก็ช่วงขาไม้ที่สองนะครับ กินข้าวที่พังงาเสร็จก็ นั่งหลังนะครับไปนั่งหลังแล้วก็ให้พี่ๆทีมงาน แซด ที วี เขาขับถ่ายคิวกัน ก็ลองนั่งดูเฮ้ยนั่งสบายนะ เล่นมือถือได้สบายเลยซึ่งไอการเล่นมือถือได้สบายเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าผมใส่แว่นหรืออะไรนะฮะผมเปิดโหมด ตัวกันเมารถ ที่ใน iPhone เขามาใหม่นะครับใน iOS สิบ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเล่นด้วยซ้ำถ้าเกิดเราวิ่งแล้วอยู่ในเส้นทางที่โค้งเยอะๆแบบนั้นแต่ถามว่าในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยถ้าเอาว่ากันในเรื่องของความสบาย นะครับความนุ่มเนี่ยผมใช้คำว่ารอบนี้เนี่ย Toyota Set All New Camry ได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้น กว่ารุ่นเดิมชัดเจน ลักษณะมันมีความคล้ายคลึงกับ Lexus นะครับโดยเฉพาะไอตัวโช้คที่ผมเล่าไปเนี่ยผมว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Swing Valve หรือถ้าจะเทียบนะครับก็คือ Agility Control ใน Mercedes-Benz คล้ายคลึงกันผมไม่ได้บอกว่ามันเหมือนหรืออะไร เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าสรุปแล้วมันคือ Swing Valve ไหมเพราะว่าลักษณะมันมีความคล้ายคลึงมากๆแต่อย่างไรก็ตาม การใส่ช่วงล่างในลักษณะแบบนี้แน่นอนว่ามันก็ชัดเจนว่า Camry ตัวใหม่นี้ต้องการที่จะเน้นให้ผู้ที่ใช้รถเนี่ย ขับสนุกนั่งสบายมากขึ้นถ้าเทียบกับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะส่วนในเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ยเป็นอย่างไรอาการโคลงตัวผมรู้สึกว่ารอบนี้ทำได้ดีขึ้น นิ่งขึ้นชัดเจนความเร็วที่สูงขึ้น สามารถที่จะเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากขึ้นก็ถือว่าคือปรับรายละเอียดเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมทำให้รถเนี่ย มีความมั่นใจมากขึ้น เนี่ยจากจังหวะที่เราวิ่งกันในความเร็วสูงนะครับอันนี้เราสาธิตนะ รถไม่วอกแวกเลย รถนิ่งด้วยนะ เออรถนิ่งขึ้นจริงๆนี่ เออ รู้สึกได้ว่าเนียนขึ้น ดีขึ้นชัดเจน นะครับ การโยกการหลบอะไรตะกี้นี้ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคนะ ไม่ได้โคลงตัวไม่ได้แบบ มีสะบัดหรืออะไรก็ตามโอเคพื้นถนนในเส้นทางที่เราทดสอบในวันนี้เนี่ยอาจจะมี พื้นดาวอังคารนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะทางตรงหรือแม้กระทั่งทางโค้ง แต่ก็รู้สึกได้ว่าไออาการดิ้นมีแต่น้อย และรถอยู่ในโค้ง ใช้คำนี้ได้เต็มปากเลยว่ารถอยู่ในโค้งนะ ก็ เฮ้ย ดีขึ้นจริงๆในเรื่องของช่วงล่าง นั่งสบายขึ้นไหมอันนี้การันตีเลยว่านั่งสบายขึ้นในเรื่องของเบรก ทางเทคนิคของ Toyota ก็บอกอีกเหมือนกันว่ามีการปรับจูนใหม่นะครับแล้วก็ปรับกลไกการทำงานตัวเดิมจะเป็นลักษณะไขว้ก็คือเวลาที่เรากดแป้นเบรกปุ๊บเบรกจะจับล้อหน้านะครับไขว้ล้อหลังก็คือสมมุติจับ หน้าซ้ายหลังขวาตอนนี้เปลี่ยนกลไกใหม่แต่เบรกปุ๊บ จับหน้าคู่หลังคู่เพื่อเพิ่มความ smooth ในการใช้งาน ถามว่าเป็นอย่างไรผมว่า จุดเนี้ยมันเป็น detail เล็กๆนะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่าเออมัน smooth ขึ้น ตัวเดิมเนี่ยมันอาจจะมีความแบบ Aggressive นิดนึง แต่ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย นุ่มนวลขึ้น แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการใช้งานตัว Adaptive Cruise Control ทุกย่านความเร็ว ซึ่งตัว Actuator นะครับ หรือกล่องควบคุมตัว เอ บี เอส เนี่ยเขาก็ปรับใหม่นะครับ ให้ทำงาน smooth ขึ้น ตรงนี้ก็คือจุดที่แตกต่างจากรุ่นก่อนชัดเจน ถ้าใช้ Adaptive Cruise Control มันก็จะเห็นภาพตรงนี้มากขึ้นนะครับ พูดถึงระบบความปลอดภัยสักนิดนึงแล้วกันสำหรับ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าตัวกล้องเนี่ยทางฝ่ายเทคนิคของ Toyota บอกว่าตัวกล้องเนี่ย detect ในด้านของวัตถุเนี่ยกว้างและไกลขึ้นจากรุ่นเดิม สอง เท่านะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุว่าไกลสุดที่เขาสามารถจับวัตถุได้เนี่ยกี่เมตรนะครับ แต่ว่าจากที่เราลองก็ถือว่าระยะในการจับวัตถุถือว่าไกลมากขึ้นนะ เท่าที่เราสังเกตแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยมีการแสดงไฟเบรกนะครับ ซึ่งไม่ได้ขึ้นเป็นตัวรูปรถนะ แต่มันจะเป็นแถบสีแดงนะครับ เพื่อให้เห็นว่า อ๋อ ตอนนี้ไฟเบรกขึ้นอยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายดีนะครับ ในขณะที่ Adaptive Cruise Control เนี่ย เท่าที่เราลองบางช่วงนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าการทำงานค่อนข้าง smooth นะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่ชะลอความเร็วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าการจับเบรกค่อนข้างที่จะนุ่มนวลขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่รู้สึกได้ว่า เออ ในรอบเนี้ย อย่างที่ทางฝ่ายเทคนิคของ Toyota บอกว่า เออ เขาปรับปรุงมาให้นุ่มนวลขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าจะติเหรอ ผมว่าตัวหน้าปัดเนี่ยแอบใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะการ setting ว่าอาจจะเป็นจริตส่วนตัวนะครับ ก็คือชอบให้เห็นการทำงาน workflow ของตัวไฮบริดนะครับ ซึ่งกว่าจะเซตได้ก็โอ้โห ก็งมอยู่เหมือนกันนะ จริงๆ น่าจะทำให้มันง่ายกว่านี้จะโอเคมากนะครับ แต่ในเรื่องของการแสดงผลเนี่ยโอเค เราก็ต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าเขาทำมาอลังการมาก ทีนี้พูดถึงเรื่องของการเก็บเสียงบ้าง แน่นอนว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่า All New Camry รอบนี้แก้ไขหรือยัง ต้องบอกว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นจุดขัดใจเลยก็ได้ แล้วก็เป็นจุดที่หลายคนบ่นกันอยู่เหมือนกันเรื่องของการเก็บเสียง รอบนี้ทางวิศวกรเขาก็ทำการปรับในเรื่องของการติดตั้งวัสดุซับเสียงนะครับ ในส่วนตรงห้องเครื่องก็บุให้หนาขึ้นนะครับ ตรงส่วนขอบประตูต่างๆ มีการวางขอบยางใหม่นะครับ เห็นว่าวางสองชั้นเลยนะครับ แล้วก็ใต้ท้องก็มีการเปลี่ยนนะครับ จากที่เราลองขับกันในระยะทางกันก็โอ้นะตอนนี้ก็เกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตรนะครับ รู้สึกได้ว่าการซับเสียงเนี่ยถ้าเอาความเร็วต่ำกว่าร้อยเป็นอย่างไรอ่ะเงียบอาจจะมีเสียงเครื่องเล็ดลอดเข้ามาบ้างแต่รู้สึกได้ว่าเบากว่ารุ่นที่แล้วชัดเจนพอความเร็วสูงขึ้นรู้สึกได้ว่าเออปกติหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ได้ยินเสียงลมละแต่รอบนี้เนี่ยกว่าจะได้ยินเสียงลมมีอยู่สักหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะได้ยินเสียงลม อ่าอันนี้ก็ถือว่าแก้ไขมาดี จุดที่อาจจะยังเจออยู่ก็คือตรงโซนประตูนะครับจุดเดิมไม่เคยเปลี่ยนแต่ว่า มันก็เป็นน่าจะเป็นจุดปกตินะครับโดยเฉพาะโซนตรงเสา A นะครับซึ่งมันก็จะเป็นช่วงของกระจกมองข้างนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะมีลมแหวกเป็นปกติอยู่ละ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีแต่ว่าบางลง แล้วก็จากที่เราลองจับจับกระจกดูกระจกยังเป็นบานชิ้นเดียวไม่ได้เป็นแบบสองชั้นประกบกันนะยังเป็นชิ้นเดียวอยู่ดังนั้นเนี่ยในเรื่องการเก็บเสียงถามว่าในรอบนี้เนี่ยทำมาดีขึ้นไหมผมว่ามันก็ทำมาดีขึ้นนะอ่าแต่ถามว่า อยากให้ดีขึ้นอีกไหมก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวรถ ถ้าคุณเป็นคนขับรถโดยความเร็วปกติไม่ได้ วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบไปตลอด ผมว่ามันก็พอ แต่ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบซัดหรือวิ่งเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แทบจะทุกวัน อันนี้ก็น่าคิดละก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเรื่องของการซับเสียงแต่โอเคมันดีขึ้นกว่ารุ่น เอ ซี วี เจ็ดสิบไหมอ่ะดีขึ้น อันนี้อันนี้ confirm ว่าดีขึ้นนะครับในมุมผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆถือว่ารอบนี้แก้ไขมาดีขึ้นนะ สำหรับเรื่องของการซับเสียงนะครับ ในวันนี้เราอาจจะยังสรุปเรื่องของ จุดเด่นจุดด้อย ยังไม่ได้แบบว่า completely ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรารอยืมเดี่ยว แล้วไปทดสอบกันแต่ถ้าเกิดจะให้พูดสรุปโดยรวมนะสำหรับรถ All New Camry รอบนี้เป็นการอัปเกรด เอ ซี วี เจ็ดสิบ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับเบสของมันคือ เอ ซี วี เจ็ดสิบ ที เอ็น จี เอ นี่แหละแต่ว่าถูกอัปเกรดให้ มีพละกำลังที่มากขึ้นบ้วนกำลังได้ smooth ขึ้น นุ่มนวลขึ้น มั่นใจขึ้น ดีขึ้น แต่มีบางอย่างที่คงเดิมก็มี บางอย่างที่ drop ลงก็มี ซึ่งมันก็ต้องแลกกันนะ ถามว่าในมุมส่วนตัวผม ในรอบนี้ ผมพูดตรงๆว่าเฉยๆกับ กับ Camry นะณวันที่มันเปิดตัวณวันที่เราเห็นรูปลักษณ์แต่พอได้ขับจริงๆรู้สึกว่าเออ มันดีขึ้นจาก ที เอ็น จี เอ รุ่นแรกชัดเจนถามว่าจุดขัดใจนะตอนนี้สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจนะ วัสดุไหนๆมันก็ดี segment แล้วเนาะราคาก็เกือบสองล้านแล้ว ถ้าปรับวัสดุ ให้มันมีความแพงกว่านี้ grand กว่านี้เหมือนเช่นที่ Camry โฉม เอ ซี วี ห้าสิบ ทำได้ อันนั้นมันจะเป็นเรื่องดีมากๆแต่ก็ต้อง ยอมรับว่าการพัฒนารถของ Camry เนี่ย ก็คือฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ นะครับ ยู เอส เอ เขามอง Camry เป็นอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้มองว่านี่คือรถ Luxury นะ เขามองว่านี่คือรถซีดานของวัยรุ่น เขาก็ไม่ได้มองว่าเออจะต้องใส่อะไรให้มันพรีเมียมอะไรขนาดนั้น ตัดภาพไปที่จีน ซึ่งก็เปิดตัวก่อนบ้านเรานะ เขาก็จัดเต็มในแง่ของวัสดุ ในแง่ของงานดีไซน์ที่ดูหรูหราหมาเห่ามาก โอเค วันเนี้ยสิ่งที่ผมถ้าพูดกันตรงๆ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะช้ำใจหน่อยก็คือว่าสิ่งที่รู้สึกว่าเนียนที่สุด แล้วโอเคที่สุดนะสำหรับผมนะคือพวงมาลัย เออพวงมาลัยเนี่ยหุ้มโอเค แต่ที่เหลือผมรู้สึกว่าถ้ามันทำให้มันดูดีกว่านี้มันจะจบมากนะครับ แต่ในแง่ของฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยผมว่ารอบเนี้ยเขาก็พยายาม blend ความเป็นล้ำสมัยกับความอนุรักษ์นิยม ไว้ได้กำลังดีนะ รอบนี้คือทำมาดีขึ้น หลาย ๆ อย่างมันมันดีขึ้นจริง ๆ ที่เหลือตอนเนี้ยเหลือเพียงแค่ว่าถ้าเราได้คิวยืมเดี่ยวเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปลงลึกกันอีกทีหนึ่ง ผมว่าอันนั้นน่ะน่าจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรสำหรับ All New Camry ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยน่าจะพูดอะไรได้มากขึ้น ถ้าจะอัปเกรดตัวนี้ผมมองว่าอ่าก็ต้องมองปัจจัยอื่น ๆ เข้าไว้ด้วย ถ้ามองในเรื่องของความสบายแล้วเราก็โอเค ต้องยอมรับณจุดนี้ว่า Camry ตัวนี้อาจจะให้ความสบายได้ไม่โดดเด่นเท่ารุ่นเจนก่อนๆ แต่ถ้าในเรื่องของการขับขี่ ยอมรับเลยว่านี่คือ Camry ที่อัปเกรดการขับขี่ให้ดีขึ้น ชัดเจน ส่วนจะถูกจริตคุณหรือไม่ อันนี้อยู่ที่ตัวคุณเลยครับ ไปลองขับกันดูครับที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ และจะได้รู้ว่า All New Camry คันนี้ มันถูกใจและมันตรงจริตคุณมากแค่ไหนครับ และนี่คือ All New Toyota Camry กับรหัส เอ็กซ์ วี แปดสิบ ครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนโฉมรอบนี้หลายคนก็คงจะสงสัยกันว่า เอ๊ะ มัน All New อย่างไร โอเค ภายนอกมันอาจจะไม่ได้แตกต่างถ้าเทียบกับตัว เอ ซี วี เจ็ดสิบ ก็จริง แต่ว่าการพัฒนาจากตัวเดิมมาสู่ตัวปัจจุบันเนี่ย ตัวใหม่เนี่ย เปลี่ยนรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ไส้ในเปลี่ยนเยอะมาก อัปเกรดให้ดียิ่งขึ้นจากรุ่นเดิม แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ที่ดีอยู่แล้วถูกอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้น balance ระหว่างคนขับกับคนนั่งได้ดีขึ้นจากรุ่นเดิมชัดเจน หลายสิ่งหลายอย่างถูกพัฒนาขึ้นจากจุดที่ใช้คำว่าเป็นจุดขัดใจที่หลายคนเป็นเจ้าของตัว ที เอ็น จี เอ ตัวแรกแล้วรู้สึกว่าตัวใหม่มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ รอบนี้เขาก็แก้ไขให้ดียิ่งขึ้น บางอย่างดีจนใช้ชนิดที่ว่าแทบจะลืมคันเก่า แต่บางอย่างทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงราคาต้องบอกว่า All New Camry ทาง Toyota Motor ประเทศไทยใช้วิธีการตรึงราคาจากตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็เปิดราคาพิเศษช่วงเปิดตัว ซึ่งเป็นการเรียกความสนใจก่อน ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเราเอาราคาปกติเทียบกับ ตัวก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเออข้าวของที่ให้เยอะขึ้น มีหลายส่วนที่อัปเกรดมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามองเรื่องของราคาพิเศษก็ต้องยอมรับว่าน่าสนใจ ต้องใช้คำว่า Toyota ต้องงัดไม้นี้สู้กับสถานการณ์ตลาดรถยนต์ที่ตอนนี้หดตัวและซบเซามากๆนะครับ แล้วก็ท้าทายมากๆนะครับกับการที่เขาตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่น คันต่อปี ถ้าเราลองเอาเครื่องคิดเลขหาร สิบสอง ก็จะอยู่ราวๆ แปดร้อย กว่าคัน ซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าเราพูดถึงสภาพตลาดณตอนนี้ และ D segment ที่ณวันนี้ขายกันจริงๆเนี่ยตกเดือนละก็ใช้คำว่าอาจจะมี สองร้อยถึงสามร้อย คัน บางเดือนอาจจะมีมากกว่านั้น บวกกับตัวเลือกที่มากขึ้น งบประมาณไม่เกินล้านเก้า ต้องยอมรับว่าตัวเลือกมากมายนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ D segment คู่กัดโดยตรงอย่าง Honda Accord ยังมีที่เป็นซีดานและเป็นขุมพลัง bev อย่าง Ora ศูนย์เจ็ด อย่าง Deepal แอล ศูนย์เจ็ด อย่าง byd Seal และยังไม่รวม เอส ยู วี ที่เป็น ซี เอส ยู วี นะครับ Honda ซี อาร์ วี อ่า Haval เอส ซิก แล้วก็รุ่นอื่นๆ ซึ่งตัวเลือกมันเยอะมากๆ คุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ย ถามว่าคนที่จะใช้ Camry จริงๆแล้วต้องเป็นลูกค้ากลุ่มไหนล่ะ โอเค ยังมีลูกค้าบางคนมองว่ารถเก๋งขนาดกลางเนี่ยแหละ ตอบโจทย์เขาอยู่ ตั้งแต่ลืมตาดูโลกก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่า Camry นี่คือรถที่ใช้คำว่าอยู่ยอดพีระมิดเลยด้วยซ้ำนะไม่ใช่ The Boss นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นรถที่บ่งบอกถึงกำลังซื้อ บ่งบอกถึงฐานะอ่ะซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแต่ละคน แต่ถ้ามองว่านี่คือรถยนต์ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลักแล้วเราก็ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ บวกกับถ้าเกิดยังกังวลเรื่องของสถานีชาร์จ เรื่องของ ev เราอาจจะยังไม่พร้อมแล้วเราก็แน่นอนว่าไฮบริดตอนนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่ เทคโนโลยีณวันนี้ไฮบริดมีการพัฒนาทั้งในส่วนของการขับเคลื่อนที่เป็นไฟฟ้ามากขึ้น แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน เก็บไฟได้ดีขึ้น ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ซึ่งส่วนนี้ก็น่าจะใช้คำว่าหลายคนก็คงจะคลายกังวลได้มากขึ้น รวมไปถึงการรับประกันของ Toyota ที่แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปี อันนี้ก็อุ่นใจได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูการใช้งานในระยะยาว เพราะว่าแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน ซึ่ง Camry ตัวเก่ากับตัวใหม่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ setting หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปเพื่อรับกับชุดไฮบริดใหม่ทั้งหมด อาจจะแชร์บางอย่างร่วมกันไม่ได้นะครับ ถ้าคุณมองว่าในราคาที่จ่ายเพื่อครอบครอง Camry รู้สึกคุ้ม โอเค อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน จะครอบครอง ev ก็เป็นสิทธิ์แต่ละคน แต่สุดท้ายท้ายสุดครับ อยากให้ทุกท่านไปลองขับและสัมผัสคันจริงที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ จะได้รู้ว่า All New Camry คันนี้ถูกใจและตรงจริตคุณมากแค่ไหนนะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะทดลองขับโดยมีinstructor หรือครูฝึกคอยให้คำแนะนำและพร้อมสถานีพิเศษต่างๆนะครับ ไปจองคิวกันได้ที่ Toyota Alive Space นะครับ เราขึ้นข้อความไว้ให้แล้วนะครับ ลิงก์เว็บไซต์ไปจองคิวกันได้เลยนะครับ จะได้รู้สมรรถนะทั้ง station ต่างๆนะครับ ได้รู้และได้ทดลองระบบที่ใช้คำว่า ไปลองแบบ ทั่วๆไปเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ ก็ใครสนใจลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ ส่วนรีวิวเต็มๆ รอก่อนนะครับ ทาง Toyota Motor ประเทศไทยปล่อยให้ยืมเดี่ยวเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะนำเสนอทั้งตัวเลขสมรรถนะอย่างเป็นทางการ อัตราการกินน้ำมันเป็นอย่างไร วิ่งทางไกลเป็นอย่างไร ข้อมูลตรงนั้นรอวันที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทย ปล่อยให้ยืมเดี่ยว แล้ววันนั้นเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันอีกทีว่าการขับขี่จริงนั้นเป็นอย่างไรสำหรับ All New Toyota Camry ครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ